Three, two, one.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
กลยุทธ์ในการเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจระหว่างประเทศนับเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยมาโดยตลอด โดยในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการส่งออก และการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม สภาพการณ์เช่นนี้อาจต้องผันแปรไป โดยเฉพาะเมื่อภาวะการแข่งขันและการช่วงชิงอำนาจทางการค้าการลงทุนจากทั่วโลกรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทย ผู้ประกอบการไทยจะต้องปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลง เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้น เช่น แนวโน้มการออกมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี มากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ต่างๆ ภายในอาเซียน การเพิ่มขึ้นของคู่แข่ง ประชาคมอาเซียนส่งเสริมให้การลงทุนและการเคลื่อนย้ายเงินทุนระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศมีวิธีการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การส่งออก การส่งออกเป็นวิธีการพื้นฐานที่สุดในการดำเนินงานของธุรกิจระหว่างประเทศ และเป็นวิธีการที่มีความเสี่ยงน้อย เพราะเพราะเพียงแต่จัดส่งสินค้าไปจำหน่ายในต่างประเทศ ซึ่งมีการส่งออกแบ่งได้สองวิธี ได้แก่ การส่งออกทางอ้อม คือการที่กิจการจะมอบหมายให้ผู้อื่นทำหน้าที่ในส่วนที่เป็นการส่งออกสินค้าออกแทนตนเอง และการส่งออกทางตรง หมายถึงการที่กิจการทำหน้าที่ในการส่งสินค้าของตนไปสู่ลูกค้าในต่างประเทศโดยตรง ไม่ผ่านคนกลางใดๆ เช่น การพบปะลูกค้าในต่างประเทศโดยตรง จากการออกงานแสดงสินค้าในต่างประเทศ และมีการซื้อขายกันโดยตรง ทำให้มีกำไรมากกว่าที่ต้องผ่านลูกค้าคนกลาง สินค้าระหว่างประเทศ เป็นการแลกเปลี่ยนทุน สินค้า และบริการข้ามชายแดนระหว่างประเทศ ซึ่งอาจเกี่ยวกับ กิจกรรมของภาครัฐบาล หรือเอกชนก็ได้ในหลายประเทศ การค้าแบบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงส่วนแบ่งที่สำคัญของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ จี ดี พี ส่วนประเทศที่ไม่ได้จัดให้มีการค้าระหว่างประเทศนั้น จะสามารถเลือกใช้ได้เพียงสินค้าและบริการที่ผลิตและจำหน่ายในประเทศของตนเองเท่านั้น
การทำสัญญาการผลิต หมายถึง การที่กิจการหนึ่งว่าจ้างผู้ผลิตในต่างประเทศในให้ทำการผลิตสินค้าให้ตรงตามคุณภาพและมาตรฐานที่กำหนด และบริษัทจะเป็นผู้ทำการจำหน่ายสินค้าดังกล่าวเอง รวมทั้งเป็นผู้รับผิดชอบกระบวนการทางตลาด ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาและการส่งเสริมจัดจำหน่ายด้วย เช่น สินค้ากระทิงแดงก็ได้ส่วนผสม ที่สำคัญไปให้โรงงานที่ประเทศอินโดนีเซีย ผลิตโดยผสมกับส่วนผสมอื่น ๆ ที่ไม่สำคัญนักและหาได้ในประเทศ สี่ การให้ลิขสิทธิ์ หมายถึง การที่บริษัทเจ้าของเครื่องหมายการค้าได้รับอนุญาตให้บริษัทอื่นต่างประเทศทำการผลิตสินค้าหรือบริการ ภายใต้เครื่องหมายการค้าและการควบคุมคุณภาพจากเจ้าของ โดยบริษัทในต่างประเทศผู้ได้รับอนุญาตให้ทำการผลิตจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการได้รับอนุญาตให้บริษัทเจ้าของเครื่องหมายการค้า โดยทั่วไปแล้วมักจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย เช่น สินค้าบริษัทดิสนีย์ เสื้อผ้า กระเป๋า อุปกรณ์เครื่องเขียน เป็นที่นิยมและต้องการซื้อลิขสิทธิ์ตราสินค้ามาใช้ในประเทศ เป็นจำนวนมาก ส่วนของไทยในธุรกิจบันเทิง ที่อนุญาตให้คัดลอกหรือดาวน์โหลดภาพยนตร์ เพลง รายการโทรทัศน์ เกม เป็นต้น การให้สัมปทานจัดเป็นวิธีหนึ่งของการได้รับอนุมัติลิขสิทธิ์จากเจ้าของเครื่องหมายการค้า โดยผู้ได้รับอาจเป็นธุรกิจหรือบุคคลที่จะใช้ระบบการทำงาน เครื่องหมายการค้า และสิทธิพิเศษอย่างอื่น เพื่อดำเนินธุรกิจตามข้อกำหนดที่กับที่ได้ตกลงกันไว้ และเจ้าของสัมปทานก็จะได้รับค่าธรรมเนียมเป็นการแลกเปลี่ยน เช่น ร้านกาแฟแบรนด์ไทย ขายแฟรนไชส์ไปหลายประเทศ เช่น สิงคโปร์ หรือร้านไอศกรีมสเวนเซ่น และพิซซ่าของ The Pizza Hut Company ต่างก็ขายแฟรนไชส์ไปประเทศลาว หก การลงทุนโดยตรงในต่างประเทศ ได้อธิบายการลงทุนโดยตรงในต่างประเทศมีหลายรูปแบบดังนี้ การลงทุนโดยบริษัทแม่ทั้งหมด หมายถึง การที่กิจการลงทุนโดยตรงในต่างประเทศด้วยเงินลงทุนของตนเอง และการร่วมทุนระหว่างประเทศ หมายถึงการร่วมทุนกับกิจการจากประเทศอื่น ๆ ในการทำธุรกิจในประเทศใดประเทศหนึ่ง เช่น บริษัท บี อี ซี เทโร ผู้บริหารไทยทีวีช่อง สาม ได้เข้าร่วมลงทุนกับทีวีประเทศพม่า บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ได้เข้าไปลงทุนในประเทศอินโดนีเซีย บริษัท ซี พี ได้เข้าไปลงทุนโดยตรง ซึ่งร่วมทุนกับบริษัทท้องถิ่นในหลายประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี และกลุ่มอมตะนคร ก็ได้เข้าไปลงทุนตั้งนิคมอุตสาหกรรมในประเทศเวียดนาม และได้เชิญชวนบริษัทไทยเข้าร่วมลงทุนเปิดโรงงานเป็นจำนวนมาก เจ็ด การทำธุรกิจเฉพาะโครงการ ธุรกิจลักษณะนี้หมายถึง การที่กิจการใดกิจการหนึ่งได้รับสัญญาในการจัดออกแบบ จัดสร้างตามโครงการ เช่น การสร้างเขื่อน ถนน รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน หรือโรงงานไฟฟ้าปรมาณู โดยเป็นทั้งผู้ออกแบบและก่อสร้าง เมื่อโครงการเสร็จ ก็ทำการส่งมอบสิ่งที่จัดสร้างให้อยู่ภายใต้การบริหารของประชาชนท้องถิ่น ผู้สร้างอาจต้องฝึกอบรมและติดตามในระยะแรก เพื่อให้ฝ่ายบริหารจัดการท้องถิ่นได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ก่อนรับผิดชอบตามลำพังทั้งหมดในภายหลัง กรอบแนวคิดในการเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ หนึ่ง ความสามารถของกิจการ ประสบการณ์ระหว่างประเทศ ประสบการณ์ในการลงทุนในต่างประเทศ ย่อมส่งผลให้กิจการมีความรู้ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น และการแก้ปัญหาตลอดจนแนวทางในการพัฒนาธุรกิจ ในแต่ละประเทศที่มีความแตกต่างกันในข้อจำกัดต่างๆ จะช่วยให้กำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ชัดเจน สินค้าที่เหมาะสมกับแต่ละประเภท เช่น ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านเสริมสวยการตั้งราคาสินค้าให้เหมาะกับกลุ่มราคาและสามารถแข่งขันกับคู่แข่งขันได้ รู้จักการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เมื่อผู้ประกอบการทราบสิ่งเหล่านี้ชัดเจน ก็จะสามารถหาลูกค้าที่เป็นตัวแทนในต่างประเทศได้ตรงกับความต้องการ การเลือกลูกค้าที่เป็นลูกค้าผิด จะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในประเทศนั้น เสียเวลาและมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก เมื่อเราต้องการหาลูกค้าใหม่ สอง ปัจจัยของอุตสาหกรรม การขยายตัวของอุตสาหกรรม เช่น หากผู้ประกอบการอยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อาจดูว่าประเทศที่จะเข้าไปทำตลาดมีอัตราการขยายตัวของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางในประเทศนั้นเพิ่มขึ้น และมีอัตราการนำเข้าเครื่องสำอางสูงขึ้นทุกๆปีหรือไม่ โดยให้ดูประมาณ สาม ปี ถ้ามีการเพิ่มขึ้นทุกๆปี จะทำให้โอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในประเทศนั้นได้ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้จากกรมส่งเสริมการส่งลักษณะความเป็นสากล ได้แก่ การลดลงของอุปสรรคทางการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ เช่น รัฐบาลแต่ละประเทศมีการกำหนดภาษีนำเข้าในลักษณะที่เรียกว่ากำแพงภาษี โดยกำหนดอัตราภาษีในอัตราสูงเพื่อป้องกันการนำเข้าหรือลดภาษีในกลุ่มประเทศ แต่มีข้อจำกัดทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี อาจจะเป็นเรื่องใบอนุญาตนำเข้าสินค้าที่มีขั้นตอนยุ่งยากและใช้เวลานาน
สาม ข้อมูลภูมิภาคที่จะลงทุน ความเสี่ยงของประเทศ เช่น ความเสี่ยงที่เกิดจากระบบการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ และการเงินความเสี่ยงด้านการเมือง การปกครองประเทศที่จะเข้าไปมีปัญหาขัดแย้งกันหรือไม่ มีนโยบายที่ไม่สนับสนุนสินค้าจากต่างชาติ หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายบ่อยๆ หรือไม่มีข้อจำกัดทางการค้า ความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจการเงิน อาทิ ประเทศในกลุ่ม อี ยู โดยเฉพาะประเทศกรีก มีความเสี่ยงทางด้านการชำระเงิน เช่น เมื่อสั่งซื้อสินค้าแล้วแต่ไม่สามารถชำระเงินได้ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านศาสนา เช่น ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม สินค้าอาหารหรือเครื่องสำอาง ต้องมีใบรับรองตราฮาลาล ลักษณะรูป รส กลิ่น สี แต่ละประเทศที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มักชอบสินค้าที่แตกต่างกัน ศักยภาพทางการตลาด ศักยภาพทางการตลาดในประเทศที่มีคุณภาพกำลังซื้อสูง เช่น ประเทศจีน ทำให้สินค้านำเข้ามีโอกาสทางการตลาดที่ดี ความรู้ทางการตลาด ได้แก่ ความรู้เรื่องความต้องการรูปแบบบรรจุภัณฑ์ คุณภาพสินค้า ราคาที่เหมาะสมกับผู้บริโภค และลักษณะของตัวแทนจำหน่าย ปริมาณผู้บริโภคที่มีความต้องการสินค้าของกิจการ ซึ่งถ้ากิจการทราบก็เอื้อต่อการตัดสินใจเลือกวิธีการตลาดที่เหมาะสม สี่ ปัจจัยเฉพาะที่เกี่ยวข้อง วิธีการเข้าสู่และวิธีการพัฒนา ทางเลือกของวิธีการเข้าสู่ตลาดในประเด็นใหม่ วิธีการที่บริษัทใช้ในการส่งสินค้าเข้าสู่ตลาดจึงมีอิทธิพลค่อนข้างมากต่อความสำเร็จในต่างประเทศ วิธีการให้บริการของตลาดจะส่งผลกระทบต่อต้นทุน การขนส่ง การผลิต การตลาด และการอื่นๆ เช่นเดียวกันกับรายได้ผ่านทางคุณภาพ การปรับตัวเข้าสู่สภาพความต้องการในท้องถิ่น การขนส่งและสมรรถนะหลังการขายและท่าทีของรัฐบาลและผู้บริโภคอื่นๆ ต่อแหล่งของสินค้า นโยบายการซื้อแห่งชาติของรัฐบาล และองค์กรสาธารณะ การลงทุนโดยตรงต่างประเทศ คือวิธีการที่ดีที่สุดที่จะปกป้องส่วนแบ่งทางการตลาด ทางเลือกต่างๆ เช่น การส่งออกและการขออนุญาต จะไม่ได้รับข้อมูลที่เท่ากับการลงทุนโดยตรงต่างประเทศ เช่น กลุ่มยาทิฟฟี่ได้เข้าไปลงทุนในประเทศกัมพูชา โดยมีทีมงานดูแลอย่างใกล้ชิด ทำให้สามารถเป็นผู้นำในตลาดนี้ และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าหน้าที่รัฐบาล และเข้าใจตลาดผู้บริโภคเป็นอย่างดี ปัจจุบันได้ลงทุนสร้างโรงแรมระดับ ห้า ดาว และสินค้าตรามาม่า กระทิงแดง เอ็ม ร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่างก็เข้าไปลงทุนเปิดสำนักงานในต่างประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี ด้วยกันทั้งนั้นเพื่อได้ดูแลสินค้าตัวเองอย่างใกล้ชิดดีกว่าส่งสินค้าไปอย่างเดียว ปัจจัยด้านกลยุทธ์ แรงจูงใจที่จะใช้กลยุทธ์ เช่น กลยุทธ์ด้านราคา ถ้าตั้งราคาขายปลีกไว้สูง และตั้งราคาขายส่งที่ต่ำ จะทำให้ลูกค้ามีผลกำไรสูง เช่น สามถึงห้า เท่า ก็จะเกิดแรงจูงใจให้เกิดการขายสินค้าได้ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ให้อัตราผลกำไรที่ต่ำกว่า พันธมิตรทางธุรกิจในระดับสากล ก็คือคู่ค้าในประเทศนั้นๆ ในหลายครั้งที่ผู้ประกอบการสนใจแต่คู่ค้าที่เป็นรายใหญ่ แต่ลืมไปว่าคู่ค้ารายใหญ่นั้นมีสินค้าที่นำเข้ามากมาย อาจจะไม่มีเวลาหรือตั้งใจทำตลาดให้กับสินค้าของเรา ดังนั้นควรเลือกคู่ค้าที่เหมาะสมกับธุรกิจเราจะดีกว่า อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่เป็นคู่ค้าที่มีเวลา มีทีมงานที่พร้อม และมีความตั้งใจที่จะดูแลสินค้าของเราได้ดีที่สุด
กรณีศึกษา เถ้าแก่น้อย เปิดตำนานอาณาจักรสาหร่ายสายพันธุ์ไทย เมื่อเอ่ยถึงสาหร่ายญี่ปุ่นทอดกรอบ ภายใต้ชื่อเถ้าแก่น้อย เชื่อว่าในแวดวง เอส เอ็ม อี และสาวกสแน็คไทย คงรู้จักกันดี หากย้อนไปเมื่อสองปีก่อน ได้เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดากับยอดการส่งออกสาหร่ายญี่ปุ่นทอดกรอบ เถ้าแก่น้อย ที่พุ่งกระจายไปทั่วภูมิภาคเอเชีย ช่วงชิงเค้กก้อนใหญ่ของตลาดสแน็คสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เถ้าแก่น้อยแบรนด์ไทย ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของสาหร่ายไปโดยปริยาย นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจของอิทธิพันธ์ กุลพงษ์วณิช กลายเป็นธุรกิจสแน็คไทยที่ส่งออก สิบ ประเทศ หลังจากที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์เพียง เก้า เดือนเศษเท่านั้น การสร้างเครือข่ายสยายปีกส่งออก หลังจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยในประเทศไทยได้ไม่นาน ก็มีเทรดเดอร์ต่างชาติจำนวนไม่น้อยสนใจผลิตภัณฑ์ อิทธิพันธ์จึงเริ่มต้นศึกษาข้อมูลการทำการตลาดด้านการส่งออกอย่างจริงจัง โดยหาข้อมูลคู่ค้าคนสำคัญของไทยจากกรมส่งเสริมการส่งออก และประเทศแรกที่เขาเล็งไว้นั่นคือสิงคโปร์ เนื่องจากมีจุดเด่นอยู่ที่การเป็นเกาะขนาดเล็ก ไม่มีความซับซ้อนในการจำหน่าย และสามารถเข้าถึงตลาดระดับแมสได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือมีกำลังการผลิตที่พอดี ประสบการณ์ที่ผมเจรจากับตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยที่มีความซับซ้อนมาก ทำให้ผมมุ่งไปที่โมเดิร์นเทรด เพราะการใช้ชีวิตของคนสิงคโปร์ราว สี่ถึงห้า ล้านคน เป็นอย่างนั้น นี่คือช่องทางที่แมสที่สุด ที่สิงคโปร์ผมอาจจะทำวอลลุ่มในการสั่งซื้อไม่ได้ แต่ผมได้มาร์จินในการกำลังการซื้อของผู้บริโภคที่นั่น เพราะการทำการตลาดสิงคโปร์ที่เดียว บางครั้งอาจมีมูลค่าการตลาดสูงกว่าประเทศที่มีขนาดใหญ่ บางประเทศในภูมิภาคนี้ด้วยซ้ำ หลังจากปักธงในเมืองลอดช่องสำเร็จ ก็มีประเทศอื่น ๆ ทยอยตามมา ได้แก่ มาเลเซีย ไต้หวัน ฮ่องกง อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ขั้นตอนของการส่งออกและการสร้างแผนกลยุทธ์การส่งออกมีดังนี้ หนึ่ง การวัดศักยภาพการส่งออกของธุรกิจ สอง ผู้ส่งออกสามารถเรียนรู้และรับคำแนะนำ ปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งออก สาม การเลือกสินค้าและการผลิต สี่ การเลือกตลาดเป้าหมายต่างประเทศ ห้า การสร้างกลยุทธ์การส่งออก หก การเจรจาต่อรองและการทำสัญญาซื้อขายกับผู้ค้า เจ็ด การตัดสินใจเกี่ยวกับวิธีการชำระเงินและการขนส่ง แปด การปฏิบัติตามพิธีการศุลกากรขาออก ผู้ดำเนินงานการส่งออก คนกลางในการส่งออก การส่งออกโดยตรง ตัวแทนจำหน่าย ผู้กระจายสินค้า การขายโดยตรงให้แก่ผู้ใช้ การส่งออกทางอ้อม ได้แก่ หนึ่ง ตัวแทนที่ได้รับค่าคอมมิชชั่น สอง บริษัทจัดการการส่งออก สาม บริษัทการค้าเพื่อส่งออก สี่ การส่งออกแบบรวมไปกับผู้อื่น
งาน การเลือกผู้ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ การเลือกเส้นทางการขนส่งที่สะดวกและเหมาะสม การติดต่อขอทำ Letter of Credit การขอใบอนุญาตส่งออก การเตรียมเอกสารที่จำเป็นต่อการขนส่ง การบรรจุหีบห่อและติดฉลากสินค้า กับการส่งออก หนึ่ง ใบอนุญาตส่งออก สอง ใบกำกับสินค้า สาม ใบตราส่งสินค้า สี่ เอกสารศุลกากร ห้า ใบแสดงแหล่งกำเนิดสินค้า หก ใบแสดงรายการบรรจุเพื่อการส่งออก การส่งออก ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย เขตพื้นที่การค้าระหว่างประเทศ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ การเงินของการส่งออก การจัดการการเงินของการส่งออก การตั้งราคาสินค้า วิธีการชำระเงิน สองจุดหนึ่ง การรับชำระเงินสดล่วงหน้า สองจุดสอง การใช้ Letter of Credit สองจุดสาม การรับชำระเงินตามเอกสาร สองจุดสี่ การเปิดบัญชีระหว่างผู้ส่งออกและผู้นำเข้า การบริหารเงินทุนหมุนเวียนและเครดิต สินเชื่อเพื่อการส่งออก การขายลดตั๋วเงิน
ธุรกิจเถ้าแก่น้อย ได้ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ได้แก่ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย
ประเทศจีน ประเทศไต้หวัน ประเทศสิงคโปร์ และประเทศเกาหลี
ข้อสรุปทางวิชาการจากกรณีศึกษาเถ้าแก่น้อย มีข้อคิดที่ผู้ประกอบการตลอดจนผู้สนใจ สามารถนำมาพิจารณาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจของตนเองได้ดังนี้ กลยุทธ์ระดับองค์การ ได้แก่ กลยุทธ์การเจริญเติบโต บริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดส์แอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน หรือ ที เค เอ็น เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสาหร่ายแปรรูปทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ตราสินค้าที่มีชื่อว่าเถ้าแก่น้อย รวมถึงขนมขบเคี้ยว และผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพประเภทอื่นๆ สาหร่ายเถ้าแก่น้อย ถือเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่มีการเจริญเติบโตในแง่ของรายได้มาโดยตลอด บริษัทก่อตั้งในปี สองพันสี่ ในโรงงานเล็กๆไม่กี่ตารางเมตร มาถึงทุกวันนี้ ที เค เอ็น มีมูลค่าตามราคาตลาดเกิน สองหมื่น ล้านบาท และสร้างรายได้หลักพันล้านบาท ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตที่น่าประทับใจในระยะเวลาเพียง สิบ ปีกว่า จุดเด่นของ ที เค เอ็น นะคะ นั่นก็คือการเติบโตในต่างประเทศ และประเทศที่ ที เค เอ็น มีการส่งออกไปเยอะมาก มากกว่าขายในไทยซะอีกด้วย นั่นก็คือประเทศจีน ที่สร้างรายได้ให้กับ ที เค เอ็น มาเป็นกอบเป็นกำตลอด สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ ถ้าเราดูเฉพาะสินค้าในประเทศไทย แล้วคิดว่าโตไม่ได้แล้ว เพราะเห็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเกือบทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในเซเว่น บิ๊กซี หรือว่าโลตัส หรือแม้กระทั่งร้านโชห่วยก็มีสาหร่ายเถ้าแก่น้อย นอกจากการโตในต่างประเทศแล้ว ที เค เอ็น ยังมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ และร่วมจัดงานกับดาราชื่อดังอย่างต่อเนื่องอีกด้วย เช่น นิชคุณ และ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดสาหร่ายในไทย สาหร่ายเถ้าแก่น้อยยังสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยถึง สองพันหกสิบสาม ล้านบาท และในประเทศจีนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทค่ะ กลยุทธ์ระดับธุรกิจ กลยุทธ์การสร้างความแตกต่าง พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง สินค้าและบริการเมื่อเข้าสู่ตลาดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ผู้ประกอบการควรทำการพัฒนารูปแบบและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์และบริการให้ดียิ่งขึ้น ดังเช่น เถ้าแก่น้อย ที่ได้พัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทันสมัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีรสชาติที่หลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีการดูแลควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน เพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและได้มาตรฐาน กลยุทธ์ระดับหน้าที่ Marketing การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด การออกงานแสดงสินค้าหรือโรดโชว์ จัดเป็นเครื่องมือทางการตลาดอย่างหนึ่งในการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ กิจการให้เป็นที่รู้จักเถ้าแก่น้อย มีการจัดกิจกรรมทางการตลาดแบบเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการรับรู้และจดจำตราผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังสร้างสรรค์กิจกรรมทางการตลาดรูปแบบใหม่เพื่อดึงดูดความสนใจลูกค้า เช่น โหลดแล้วเฮง กิจกรรมที่ใช้โทรศัพท์มือถือโหลดภาพเพื่อลุ้นรับของรางวัล เป็นต้น Production การขยายฐานการส่งออก การผลักดันผลิตภัณฑ์สาหร่ายทอดกรอบ ภายใต้แบรนด์เถ้าแก่น้อย ไปยังประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชีย เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไต้หวัน เป็นต้น สิ่งสำคัญในการส่งออก ผู้ประกอบการจำเป็นต้องหาความรู้ และข้อมูลเกี่ยวกับการจำหน่ายของประเทศเป้าหมาย เช่น ศึกษาไลฟ์สไตล์ของ ผู้คนในประเทศนั้น รวมถึงศึกษาโครงสร้างของตลาดให้ชัดเจน เพื่อลดความเสี่ยงในการส่งออกค่ะ
กลยุทธ์ในการเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจระหว่างประเทศนับเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไม่ได้อะ